ต่อไปเชิญ ท่านวิโรจน์ครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ ท่านประธานครับในรายงานฉบับนี้เรื่องที่ผมยินดีมากๆก็คือว่าผมอ่านเจอประโยคที่ว่าการคุกคามประชาชน และนักเรียนนักศึกษามีการเอาพรกฉุกเฉินมาเป็นเครื่องมือในการคุกคาม จึงทำให้พวกเรานะครับพรรคก้าวไกลไม่เสียใจเลยครับที่ได้เคยแถลงการเตือนรัฐบาลไว้ว่า อย่าใช้พรกฉุกเฉินในการคุกคามประชาชนเมื่อวันที่ 25 มีนาคม วันนี้เราต้องยอมรับนะครับว่าพรกฉุกเฉินไม่ได้เอาไว้ควบคุมโรคแต่เป็นนกลไก ในการกดขี่ประชาชนของรัฐบาลนี้ แต่สิ่งหนึ่งครับนอกจากพรกฉุกเฉินสิ่งที่ไม่ปรากฏในรายงานนี้ก็คือ นวัตกรรมในการคุกคามประชาชนที่รัฐบาลนี้รังสรรค์ขึ้นมานั่นก็คือมาตรา 116 ครับ จริงๆก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ครับเพราะว่ามาตรา 116 เนี่ยนะครับหรือข้อหายุยงปลุกปั่นเนี่ยนะครับเป็นข้อหายอดฮิตนะฮะ ที่ถูกเอามาใช้ตั้งแต่มีการทำรัฐประหารโดยกบฏคสช.ในปี 2557 และใช้จนถึงปัจจุบัน โดยมีการกล่าวหาแก่ประชาชนที่แสดงความคิดเห็นในทางตรงกันข้ามกับรัฐบาล เรียกว่า จะทำกิจกรรมอะไรพูดอะไรนะครับแสดงสัญลักษณ์อะไรที่ไม่ถูกใจรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นการชู3นิ้วยกกระดาษเปล่า ผูกโบขาวร้องเพลงแรปทำกิจกรรมสันทนาการด่าตุ๊กตา อภิปรายถึงความล้มเหลวของรัฐบาลยังไง ก็จะถูกดำเนินด้วยมาตรา 116 ยอดฮิต และถูกใช้อย่างพร่ำเพรื่อกระจัดกระจายทั่วประเทศ จนบั่นทอนความเป็นนิติรัฐของประเทศให้สูญสลายหายไปเรื่อยๆ ผมตั้งคำถาม ประเทศที่มีประชาชนถูกดำเนินคดีด้วยข้อหายุยงปลุกปั่นทุกวัน ประเทศนี้อยู่ไม่ได้แล้วครับ ประเทศนี้อยู่ไม่ได้แล้วมีคนโดน116ทุกวัน ผมยืนยันครับว่าการพูดถึงข้อเรียกร้อง3ข้อคือหยุดคุกคามประชาชนตั้งสสรร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับยุบสภาคืนอำนาจประชาชนภายใต้2จุดยืนคือไม่เอารัฐบาลแห่งชาติและไม่เอารัฐประหาร และความฝันหนึ่งความฝันของพวกเขาคือการมีระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขทรงเป็นมิ่งขวัญภายใต้รัฐธรรมนูญ เป็นสิ่งที่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญทั้งสิ้น จึงถือว่าเป็นการแสดง สิทธิและเสรีภาพของเขาที่ชอบตามมาตรา 34 ของรัฐธรรมนูญฉบับ 2560 ดังนั้นนะครับ สิ่งที่เขาเรียกร้อง นะครับไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมกับพวกเขาเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีเปลี่ยนรัฐบาล เขาไม่ได้คุกคามใครเขาไม่ได้ใช้ การประทุษร้ายข่มขู่ใครทุกคนที่มาชุมนุมมาด้วยความสมัครใจ จึงไม่เข้าองค์ประกอบในมาตรา116เลย คำถามต่อมาก็คือว่าทำไมต้องใช้116หรือข้อหายุยงปลุกปั่นเพราะข้อหานี้มีโทษจำคุกสูงสุดถึง7ปีตำรวจสามารถ ขอศาลออกหมายจับได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีหมายเรียกและเงินประกันตัวก็สูงมากหลักแสนบาทนี่นะฮะเป็นแท็กติกที่ใช้ในการคุกคามประชาชนคือสร้างภาระสร้างชนักปักหลังให้กับประชาชนนักเรียนนักศึกษาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ชุดนี้ รายงานฉบับนี้ไม่ได้พูดถึงและไม่ได้ให้คำแนะนำในการปกป้องสิทธิเสรีภาพของประชาชนในการปกป้องตนเองคือการใช้มาตรา200ของประมวลกฎหมายอาญาซึ่งวรรคที่2ผมขออนุญาตอ่านครับท่านประธานเขาระบุไว้ว่าอย่างนี้ ถ้าการกระทำของเจ้าพนักงานหรือไม่กระทำการ เป็นการเพื่อจะแกล้งให้บุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดต้องรับโทษหรือรับโทษหนักขึ้นหรือต้องถูกบังคับตามวิธีการเพื่อความปลอดภัยผู้กระทำคือเจ้าพนักงานนะต้องระวังโทษจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกตั้งแต่1ปีถึง20ปีและปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 400,000 บาท ที่ผ่านมาครับข้อกล่าวหาในมาตรา116จากสถิติพอเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วครับ ก็มักจะสั่งไม่ฟ้องบ้างจำหน่ายคดีบ้างยกฟ้องบ้าง นี่จึงเป็นหลักฐานโดยชัดแจ้งว่า116ถูกใช้เป็นเครื่องมือ ในการกลั่นแกล้งรังแกประชาชน ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ด้วยเหตุนี้ครับ นักเรียนนักศึกษาหรือประชาชนที่ถูกแจ้งข้อหา116คณะกรรมาธิการชุดนี้ควรจะแนะนำครับว่า หากยืนยันว่าการแสดงสิทธิเสรีภาพเนี่ยเป็นไปตามกรอบของรัฐธรรมนูญไม่มีการใช้กำลังข่มขู่ผู้ใดให้มาร่วมชุมนุม หากถูกพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาในมาตรา116ผู้ชุมนุมนักเรียนนักศึกษาครับปรึกษาศูนย์ทนายสิทธิ์หาทนายฮะ ไปฟ้องร้องต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบโดยตรงเลยฮะ และให้ฟ้องพ่วงด้วยมาตรา157ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบเข้าไปด้วยอีกกระทงหนึ่งแต่200นำไปก่อนเขาให้116มาเขาให้116เราคืนไป200ไม่ต้องทอน ที่ผ่านมาครับพนักงานสอบสวนผมได้คุยกับเจ้าที่ตำรวจคนหนึ่งที่พิษโลกเขาบอกว่าอะไรฮะ116รับไปก่อนเดี๋ยวศาลก็ยก นี่ฮะทัศนคติของตำรวจเป็นอย่างนี้ ผมก็เลยบอกว่าท่านก็รับ200ไปด้วยเดี๋ยวศาลก็อาจจะยกเหมือนกันโกรธฮะ คราวนี้ฮะผมยืนยันฮะที่ผ่านมาตำรวจมักจะเอา116เนี่ยนะฮะ ให้ไปเป็นชนักปักหลังสร้างความวุ่นวายให้กับ ประชาชนเพราะต่อให้ได้รับการประกันตัวนะครับก็ต้องมารายงานตัวต้องถูกเรียกมาสอบเพิ่มเติมขึ้นลงขึ้นศาลเสียเวลามากมาย ดังนั้นฮะ แจ้งความเจ้าพนักงานและเจ้าหน้าที่ที่มาจับกุมด้วยมาตรา200พ่วง157ไปเลยให้ตำรวจได้มีภาระในการพิสูจน์ตนเองในกระบวนการยุติธรรมเช่นกัน ถ้าสถิติบอก116ยกเป็นส่วนใหญ่คราวนี้พอยกเมื่อไหร่มาตรา200ก็เดินทันที เพื่อจะได้สร้างบรรทัดฐานของกระบวนการยุติธรรมเพื่อไม่ให้เจ้าพนักงานสอบสวนและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาใช้อำนาจบาตรใหญ่เอามาตรา116กดหัวประชาชนไม่จบไม่สิ้นแบบนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจมักจะอ้างกับผมเสมอว่านายสั่งมา ผมก็ฝากท่านประธานไปยังตำรวจทุกคนว่า ถ้าท่านโดนมาตรา200มีผลแน่ๆกับหน้าที่การงานของท่าน และนายท่านก็ต้องย้ายไปต้องเกษียณไปนายใหม่มาจะดูแลท่านหรือไม่ และอย่างไรก็ตามเมื่อคดีเข้าสู่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบต่อให้นายท่านจะเป็นใครก็ช่วยเหลือท่านไม่ได้ ผมยืนยันครับว่ารายงานฉบับนี้ควรเพิ่มเติมครับว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ควรใช้มาตรา116ในการคุกคามประชาชนแบบนี้อีกต่อไปและแนะนำให้ประชาชนทุกคน ที่โดน116ให้คืน200กลับไปที่ตำรวจทุกผู้ทุกนายและให้กระบวนการยุติธรรมสร้างบรรทัดฐานเพื่อยุติการใช้116ในการกดหัวประชาชนทั่วทั้งประเทศอย่างในที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ขอบพระคุณครับ
ต่อไป ท่านประธานกรรมาธิการขอชี้แจงเชิญครับ
ดูโทรทัศน์เปิดโทรทัศน์ดูได้
ท่านประธานที่เคารพครับภราดรปริศนานันทกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอ่างทองพรรคภูมิใจไทย ในฐานะประธานกรรมาธิการครับ อันดับแรกนะครับผมต้องขอบคุณเพื่อนสมาชิกครับ ที่ได้ร่วมกันอภิปรายเมื่อสักครู่ตั้งแต่ท่านแรกนะครับท่านณัฐวุฒิท่านอมรรัตน์คุณหมอบัญญัติ ท่านประธานปฏิพัฒน์และก็ท่านวิโรจน์ ผมต้องขอบคุณที่ท่านร่วมกันแสดงความคิดเห็น และแน่นอนที่สุดครับ ที่ท่านกรุณาได้ให้ความคิดเห็นกับรายงานฉบับนี้ สิ่งแรกที่ผมต้องเรียนกับท่านประธานถึงเพื่อนสมาชิกครับ ว่านับตั้งแต่วินาทีแรก ที่พวกเรา ได้รับแต่งตั้งจากสภาให้ไปเป็นกรรมาธิการชุดนี้เนี่ย สิ่งแรกที่เรารู้สึกก็คือว่า เราเสียใจครับ เราเสียใจที่ กรรมาธิการชุดนี้ ไม่สมประกอบครับ เป็นความไม่สมประกอบที่เกิดขึ้นจากกรรมาธิการที่ มีแต่สัดส่วนของ พรรคร่วมฝ่ายรัฐบาล เป็นความเสียใจครับที่ สภาแห่งนี้แทนที่จะเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน และช่วยกันในการที่จะช่วยกันแสวงหาทางออกให้กับบ้านเมือง มากกว่าการผลักภาระ ทั้งหมดแล้วบอกว่าไม่ใช่หน้าที่ของตนไปให้กับรัฐบาล แต่อย่างไรก็ดีครับ เราเคารพ แล้วเราก็ให้เกียรติในการตัดสินใจของเพื่อนสมาชิกจากฝ่ายค้าน ผมจึงได้บอกว่า กรรมาธิการชุดนี้ของสภาผู้แทนตั้งแต่วินาทีแรกที่แต่งตั้งขึ้น เรารู้ทันทีครับว่าเราจะต้องเจอกับอะไรบ้าง เพราะมันเป็นกรรมาธิการที่ไม่สมประกอบจริงๆ แล้วก็ไม่ผิดคาดละครับสิ่งที่ท่านอภิปรายเมื่อสักครู่ น่าจะเป็นท่านอมรรัตน์ ท่านบอกว่ากรรมาธิการชุดนี้ เชิญกลุ่ม เยาวชน มาได้เพียงแค่กลุ่มเดียวถูกต้องครับพวกผมกรรมาธิการก็ยอมรับ ว่าเราเชิญมาได้เพียงกลุ่มเดียวจริงๆคือกลุ่มคนเจนกล้า ส่วนกลุ่มอื่น ไม่ใช่กรรมาธิการเพิกเฉย หรือไม่พร้อมที่จะรับฟังนะครับ พวกเราพร้อมที่จะรับฟังและเชิญไปตามกลุ่มต่างๆโดยผ่านไปทางสำนักงานทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน สิ่งที่ได้รับตอบกลับมาก็คือว่า ไม่ขอมาร่วมให้ความเห็นกับกรรมาธิการชุดนี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบนี้ ผมก็เชื่อครับ ว่า มันเกิดขึ้นเพราะเขารู้สึกครับ เขารู้สึกว่ากรรมาธิการชุดนี้เนี่ย ตั้งขึ้นมา เพียงเพื่อเป็นตัวแทนของ ฝ่ายรัฐบาล เป็นตัวแทนของคณะรัฐมนตรี เพื่อที่จะมาซื้อเวลาและมาถ่วงเวลา ซึ่งกรรมาธิการได้แสดงให้เห็นแล้วว่า ไม่ใช่ครับ เราไม่ใช่อย่างที่ถูกกล่าวหา หนึ่งเป็นตัวแทนของรัฐบาลเป็นตัวแทนของคณะรัฐมนตรีหรือไม่ไม่ใช่ครับ คณะรัฐมนตรีไม่ได้แต่งตั้งพวกผมขึ้นมาทำหน้าที่นี้ พวกเรามติของสภาผู้แทนต่างหากที่ให้พวกเรามาทำหน้าที่ เช่นเดียวกันบอกว่าเราซื้อเวลาหรือไม่ ผมก็บอกแล้วตั้งแต่ตอนรายงานว่า เราได้เวลาของสภาแห่งนี้90วัน แต่เรารู้ว่าปัญหานี้เร่งด่วนและจำเป็นที่จะต้องให้รัฐบาลดำเนินการแก้ไขอย่างเร่งด่วน เราใช้เวลาไม่ถึง30วัน เพื่อสรุป รวบรวมทั้งหมด แล้วก็เอาคำตอบมาให้กับสภา ท่านอมรรัตน์ได้บอกเมื่อสักครู่ครับว่า สักครู่นะครับ บอกว่านี่ครับบอกว่าเชิญได้แต่กลุ่มเจนกล้าซึ่งผมได้พูดไปแล้วซึ่งความคิดเห็นของกลุ่มเจนกล้า ไม่ได้สะท้อนความต้องการของเยาวชนไม่ได้เข้ากับประเด็นที่มีการพูดคุยกันในกลุ่มผู้ชุมนุมเลย พวกผมก็ยอมรับอีกนั่นแหละครับว่าใช่ มันไม่เข้ากับประเด็นหรือมันไม่เหมือนกับประเด็นของผู้ชุมนุมที่เวทีต่างๆไม่เหมือนครับเป็นคนละเรื่องกันครับ แต่ผมต้องเรียนกับท่านประธานแบบนี้นะครับ บอกคนที่เรียกร้องประชาธิปไตยเนี่ย จะต้องมีหัวใจที่เป็นประชาธิปไตยด้วย จะต้องเป็นนักประชาธิปไตยด้วย จะต้องยอมรับฟังเสียงที่เป็นเสียงที่ ไม่เหมือนกับความคิดของตัวเองบ้าง ไม่ใช่อยากจะฟังแต่สิ่งที่อยากจะฟัง ท่านบอกว่าให้คนอื่นให้รัฐบาลรับฟังสิ่งที่เยาวชนเขาเรียกร้องแต่ในขณะเดียวกัน เยาวชนอีกกลุ่มหนึ่งเขามา ท่านบอกว่าท่านไม่อยากฟังเพราะว่ามันไม่ตรงใจกับที่ท่านอยากจะฟังแบบนี้ไม่ใช่นักประชาธิปไตยครับ แบบนี้ไม่ใช่การเรียกร้องประชาธิปไตยครับ ท่านบอกว่าพวกผมไปเวทีชุมนุมเพียงแค่7เวทีน้อยไป พวกผมมีกันเท่านี้ครับท่านประธาน ก็ ทำไมท่านไม่มาร่วมกับพวกผมนะครับ ผมก็ชวนท่านเนี่ย ตั้งแต่วันแรกที่ก่อนที่จะตั้งกรรมาธิการเนี่ยผมบอกว่าพวกผมพร้อมทุกอย่างเลย ลงมติอย่างไรก็ได้ยติของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยผมยังเสนอยติว่าให้ส่งไปที่ท่านประธานปฏิพัฒน์เพื่อที่จะไปทำงานร่วมกัน พวกท่านก็ไม่เอานี่ครับ ท่านบอกอย่างเดียวว่าจะให้ส่งไปที่รัฐบาล แต่เสียงมติของสภาบอกว่าเอาละให้ตั้งกรรมาธิการท่านบอกท่านไม่ร่วมด้วย ก็นี่แหละครับมันก็เลยไปได้แค่7เวทีเท่านั้นแหละครับ แล้วก็บอกว่า7เวทีพวกผมอยู่กันไม่ถึงไปเพียงแค่ไปรับฟังแล้วก็ไม่ถึง ไคลแม็กซ์ของมันที่เวทีธรรมศาสตร์ผมอยู่ถึง จนเลิกอะครับจน10ข้อเรียกร้องนู่นนะครับ ผมอยู่จนเลิกทุกเวทีครับพวกผมไปกันเนี่ยครับหลายคนก็อยู่กันจนเลิกทุกเวที ผมยังไปเจอท่านปฏิพัฒน์ขออภัยเอ่ยนามที่สน.บางเขนแต่ผมไม่เจอกับท่านอมรรัตน์ท่านนั้นเองท่านบอกไม่เจอพวกผมเพราะว่าท่านไม่ได้ไปที่ผมไปไงครับก็เลยไม่เจอกัน แต่ผมก็เจอท่านหลายครั้งหลายท่านนะครับที่ได้ไปร่วมกัน ในหลายเวที ก็ต้องชื่นชมเช่นเดียวกันที่ท่านได้ให้ความสำคัญแล้วก็ไป เป็นกำลังใจให้กับน้องๆเขาในหลายเวทีผมตอบคำถามท่านณัฐวุฒิแบบนี้ครับ ท่านบอกว่าเราทำหนังสือไปเนี่ย หลายหน่วยงานทั้งสพฐ.ทั้งตำรวจทั้งกระทรวงศึกษาทั้งกระทรวงอุดมศึกษา แต่ว่าสิ่งที่ได้รับกลับมาเป็นเพียง ในภาคผนวกที่1ภาคผนวกกไก่เท่านั้นเองคือจากสพฐ.ใช่ครับเราได้หนังสือตอบรับจากสพฐ.แต่กระทรวงศึกษาและกระทรวงอุดมศึกษา เราได้มีโอกาสเดินทางไปพบ เจ้ากระทรวงครับเราได้มีโอกาสเดินทางไปพบท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา เช่นเดียวกันเราได้มีโอกาสไปพบกับ ท่าน เลขาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษา แล้วก็มีการพูดคุยมีการแลกเปลี่ยนกัน แล้วก็มีความเห็นสอดคล้องเป็นไปในทิศทางเดียวกันท่านจำได้ไหมครับ ก่อนที่คณะกรรมาธิการชุดนี้จะตั้งขึ้นเนี่ย น้องๆในโรงเรียนมัธยมเริ่มมีการชุมนุมนะครับ แต่สิ่งที่ ได้รับการตอบรับจากผู้บริหารสถานศึกษาคืออะไรครับ คือโรงเรียนพยายามที่จะปิดกั้นอย่างเต็มที่อย่างทุกรูปแบบแล้วพยายามที่จะผลักดันกลุ่มน้องๆเนี่ยให้ออกไปชุมนุมนอกโรงเรียน พวกผมก็เชิญมาที่กรรมาธิการแล้วครับว่าพวกผมไม่เห็นด้วย เพราะการให้โอกาสเขาชุมนุมในพื้นที่ในโรงเรียนเป็นการดูแลความปลอดภัยให้เขาด้วยและเป็นสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานที่น้องๆเขาควรจะได้รับ ทางกระทรวงศึกษาทาง กระทรวงอุดมศึกษาก็ตอบรับครับท่านจะเห็นท่าทีของท่านดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์ที่แสดงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันเช่นเดียวกันกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาเช่นเดียวกันกับทางเลขาสปท.ซึ่งตอบหนังสือกลับมา เราจะเห็นความผ่อนคลายหลังจากที่โรงเรียนต่างๆในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ มีคำสั่งไม่ให้ชุมนุมจนสุดท้ายสามารถที่จะชุมนุมได้แต่ต้องอยู่ในกรอบกติกาของเขาคือห้ามให้คนนอกเนี่ยเข้าไปร่วมชุมนุมเพราะอาจจะก่อความวุ่นวายในโรงเรียนได้ นะครับต่างๆเหล่านี้ครับคือสิ่งที่ เราเห็นไม่ต่างกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นของการคุกคามประชาชน ในประเด็นของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผมเชื่อว่าท่านรู้จักพวกผมดีครับ ผมเชื่อว่าท่านเข้าใจว่าพวกผมทำอะไร ผมเชื่อว่าท่านเข้าใจว่าพวกผมกำลังพยายามที่จะทำอะไร และผมได้เชิญทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเข้ามาก็ตามที่รายงานครับเราได้แสดงความเป็นห่วงและในประเด็น116เราได้แสดงความเป็นห่วงเช่นเดียวกัน แล้วก็ได้แลกเปลี่ยน ความเห็นซึ่งกันและกันแล้วก็เห็นด้วยไปในทิศทางเดียวกันแต่ผลที่ออกมาเป็นอย่างไร เราควบคุมไม่ได้ผมเป็นผู้แทนเช่นเดียวกันกับท่านก็เป็นผู้แทน ท่านหนึ่งเสียงผมก็หนึ่งเสียง ในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติ เราพูด เขามีสิทธิ์ได้ยินเขามีสิทธิ์ฟังแต่เขาจะทำหรือไม่ผมไม่ทราบครับ เช่นเดียวกันกับท่านท่านพูด เขาก็มีสิทธิ์ฟังแต่เขาจะทำหรือไม่ก็เป็นเรื่องของเขาเราควบคุมไม่ได้ สิ่งที่เราจะทำได้ร่วมกันก็คือว่า ในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติ ต้องไม่อยู่เฉยๆครับ ต้องแสดงความจริงใจและไม่ใช่การผลักภาระ ไปให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเราในฐานะตัวแทนของ ประชาชนเช่นเดียวกัน เราควรที่จะต้องร่วมมือกันแล้วก็เรียกร้องข้อนี้ให้เกิดขึ้นจริง ท่านจะเห็นว่ามีเพียงสำนักงานตำรวจแห่งชาติเท่านั้นแหละครับที่ยังไม่ตามข้อเรียกร้องของกรรมาธิการ เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของพวกเราทั้งหมดไม่ใช่เป็นหน้าที่ของผมไม่ใช่เป็นหน้าที่ของเพื่อนกรรมาธิการด้านบนแต่เป็นหน้าที่ของสภาแห่งนี้ที่จะต้องช่วยกันผลักดันให้สิ่งที่เราปรารถนามันเกิดขึ้น